สวัสดีจ้า มื้อนี้ได้หยังกินแลงกัน มื้อนี้ก็พามาเลาะหม้องนี้จ้า ก็พามาเลาะโชคชัยสี่ซอยยี่สิบสี่จ้า ก็คือร้านผัดไทยหอยทอดนั่นเองจ้า คือไปกินมาหลายรอบแล้วก็เลยมาแชร์ร้านที่ต้นเตยไปกินประจำมาสู่กันจ้า ร้านนี้มีคนมารอซื้อหลายเติบจ้า แต่มื้อที่มากินโชคดีจ้า ยังบ่ค่อยมีคนหลายจ้า ก็ได้นั่งกินที่ร้านเนาะ มีน้ำแข็งกับน้ำเปล่าบริการให้ฟรีพร้อมจ้า แล้วที่มักอีกอย่างหนึ่งคือมีน้ำอุทัยทิพย์พร้อมจ้า นี่จ้า แล้วก็ให้ผักมาแบบบ่ห่วงเลยจ้า รอบ่โดนจ้า ก็ได้มาแล้วจ้า ผัดไทยห่อไข่ของเฮา มาปรุงกันเลยจ้า ร้านนี้ผัดเส้นกำลังดีจ้า เส้นบ่อมน้ำมันปานใดเนาะ แล้วก็รสชาติกลางๆจ้า บ่ปรุงก็แซ่บ หรือว่าถ้าผู้ใดมักรสชาติใดก็ปรุงเพิ่มได้จ้า ต่อมาเป็นเมนูหอยทอดจ้า มักที่สุดก็คือมันแบบคล้ายกับอารมณ์เฮากินแบบทอดไข่กรอบๆอะจ้ะ อารมณ์นั้นเลย คือมักแฮง คือผู้ใดมาลองกินแล้วต้องสั่งเลยจ้า บ่แน่ใจว่าร้านปิดมื้อใดเนาะจ้ะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะปิดทุกวันจันทร์หรือบ่นี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าผ่านไปแล้วเห็นปิดประจำเนาะจ้า กะถ้าไผมากินถ้าพ้อกันก็ทักทายกันได้เด้อจ้า ไปกินดุอยู่จ้า มื้อนี้ก็ enjoy กับการกินจ้า บ๊ายบาย